ค่ะมื้อนี้ก็มากินข้าวเด้อค่ะเด้อ อันนี้นึ่งผักหวานค่ะนี่ อันนี้ดอก เขาเอิ้นดอกขจรเนาะ กะนึ่งผักชะอม ในดอกมะรุมเรา รวมกันหมดแล้วแล้วมะรุมมาตูมกันนี่หนูเอาจนแบบเหมือนคนแก่กินเลยนะ แยกไม่ออกเลยมะรุมมาตูมมาอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่ชะอมหนึ่งเอาจนเปื่อยเลยนะพี่น้อง ยำแบบปลาซุกนี่น้ำพริกปลาทู เฮ็ดน้ำเอาเจาะเนาะ ทอดปลาดุกนะคะนี่ แล้วก็มีแกงหน่อไม้โมเวนนี่นะนี่แซ่บแซ่บ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่กับข้าวบ้านหนูมันนี่กับโบหลายดอกค่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ
มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยว่าละมีมันโดนยิกน้อยสองตัวเลยก็ยังหากองอยู่เนาะ
เป็นแต่แสบมาค่ะมา โอ้ย ตั้งข้าวให้ลูกให้หลาน
ไม่เป็นขจบกินซ้ำเนี่ย
จบซ้ำนี้ละสู่พม่าเรียนเฮากองกัน
เอาลูกอะ
เก่งเหมือนว่ะ
จะมากินอะไรคะ
หนูจะกินอะไรลูก
โอ้ไม่ได้ว่ะ
กินแกงหน่อไม้บอกเผ็ดนะหนูหนูกินได้ไหม
มันกินได้มันกินได้ไม่เหมือนไอ้ตอง
เอาลูกอะ
หอมเหรอ
จะมา
มาลูก
มันกินได้เด้อยายไหม
กินได้จะมา
นี่บอก
ไม่เหมือนไอ้ตอง
เออ ซ้อนนั่นเอาเลยละ
ไอ้ตองมาเห็น
ไปเอาซ้อนไป
เพชรไปเอาซ้อนไปเพชร
กินเพชรได้มั้ย
ได้
อืม
เก่งก็อีเบตองอีเบตองเห็นว่าเพชรแม่อีก็มันก็ไม่กิน
เออจานสิลูกมันเผ็ดนะลูกเนาะ
มันอยู่ไหนอะ
นู่นซ้อนนะ
กู
เอาไว้เงี้ย เอาไว้พี่ดอกไม้นะ กินเลย เอามากี่อัน
สอง
เอามามาครบคน สี่อัน สี่ห้าคัน
เอามาให้ปลาด้วย
สามพัน
กินเป็นนี่นะแซ่บนะ
โอ้ไปหาทำไม
เอามาเมื่อวานนะ ทำไมสูตรได้
หกแล้วเนี่ย
ไผ่เลี้ยงน้องไผ่กิมชู่เขาโหดน้ำเอา
ใช่กินคู่
บอก
อืม
เมื่อวานทำไม
อืมดังลูก
ทำไมป้า
อืมอืมจะความเหรอ โอเค
ทำไมทำไมสะสม
ฟาดทิม
หาไม่เจอแล้วหนูเอาซ่อนแล้ว
อืมหนูซ่อนไว้แล้ว ลูกคนไทยเด้อค่ะเด้อ
อ่า
ลูกหลาน
ให้ดีกิน
ส่งเธอเนี่ยมันมาหืนคอยนะ
บอก
กินข้าวเปล่าก็เป็นข้าวมา
อืมกินนะลูก เรียกตัวไวๆ
โอ้คือข้าวเปล่าอะ
ไม่เล็กเหรอ
จ้ะนึกว่ามันเหมือน
เรื่องกวนบุญ
กินอะไรคะ
อยู่น้ำลุงสองคน
นะ
ต้นคือแบบ
เอาไปกวนบุญ
เดี๋ยว
บอก
คุณบุญเลยเพื่อไป
ไม่ว่าจะเป็นความดัน
ในสัตว์น้ำ
เวลาอีเจียวประเดะนะ
เป็นแต่แซ่บนะสุกินนะ
แซ่บเด้อมาอยู่ตรงคอยหน่อยเด้อกระทบเด้อ
อืม
มาขมือ
ผมก็กินข้าวมื้อ
ยำเรียกหิมา
บ่
อืมสองคนตลอด
เอาไหม
อืมขึ้นเลยก็กินนี่นะ
กินผู้เดียวกันครับ
เอา
มาเด้อมันคอยเด้อมันเด้อ
เออ
คุณผู้เดียว
แม่มี
เออก็
แล้วไม่แซ่บ
น้ำไหมทำไมอยากกินน้ำ
จะพากินข้าวมาแล้วจ้ะ
มาโลด
เป็นแต่แซ่บ
โคตรน้ำอยู่ข้างล่างหนูน้อย ลงไปอาบไป
มากเลยอยู่อะมัน
แล้วก็จอนอยู่ต้นผักอีหุ่มเลย
แซ่บกินไหม
อันนี้แรกผักอีหุ่มอ่อนอ่อนยอดนะมาดอก
โอ้
หอมปีนี้นะว่ามันไม่ค่อยเป็น
แซ่บนะเราก็จอนนะ
อืมมันหอมมันหวาน
อืม
อืม
เออ มันไม่เคยกิน
พ่อซื้อมาปลูกอยู่
แต่ก็ไม่เคยกิน
แซ่บนะคะได้นี่
ต้มแล้วมากิน
ผมบอกนางเห็นปลาถอนหุ่มเอาหุ่มเอาวันคืนนั้น
ใครจะได้แบ่งเขาใหญ่แล้ว
อืม
ก็ปลูกเอง
คอย
ป้าถอนอยู่ต้นผักอีหุ่มเหรอ
มามัดกุหลาบ
บอก
วันนี้ไปเมื่อกี้นี่เห็นเขามาขายอ่าวเลย
หวาน
อืม
อืม
แค่แบบอร่อยไหม
แซ่บก็กินให้เยอะๆ
เผ็ดไหมลูกกินเนื้อน่ะ
ก็จะไปถามมันถ้ามันมีเติง
เอาละ
มันกินได้
มันมาลูกมันมา
อืมมากินข้าวบ้านป้าถอนบอก
อืม
ลูกหลานก็
อืม
เรียนเอาเองนะ มาขับสามารถจะได้เท่ากัน
บ้องอะไรเอ๊ะท่านัง เออ
ไม่ต้องว่าน้อง
โอ้ยเก่งมาก จะอร่อยเหรอ
พ่อน่ากลัวมาก
อืม
ได้การได้มาเนี่ย
อ่า
คุยกับเขาเนะ
เอาอะไรดีใช่ไหม
แซ่บ แซ่บคู่มือ
โอ้
ประกอบเอ่ย
ยองปั่นนักข่าวล่ะ
เพิงเลย
ไม่แซ่บก็ว่าแซ่บ
เป็นไม่กินข้าวเช้าข้าวเทงข้าวแรงให้ก็หูตัดตีเขา
อืมแซ่บ มันก็ชอบมามาชอบ
แซ่บ
เอาเอ้ยสอนนะ
มามากินนี่ละ
แซ่บคู่มือแต่
แต่บอกมันไม่กิน
บอก
อืม
โอ้ลุงลุงลุงมองอะไรไม่กินเด้อแล้ววะกูจะเป็นด้วงหมดแล้ว
แกงทำไมนะไม่กิน
เป็นโดนหัวโดนแล้ว โอ้ย เอาไม่มี
นั่งเลยดีลูก น้ำเพชร
มาเด้อค่ะเด้อ
นั่งดี
น้ำไปดีแล้ว
คุยนะ
เต็มตัวแลนมา
คุยนะ
ไม่เคยหนังนะมันอีกทีอืม
บอก ขอสวยค่ะ
ในบ้านไม่พอเพื่อน ข้างหลัง
บอก
อืม
บอกมันไม่เห็นนั่น
ไม่รู้คนละ หาขึ้นเดี๋ยว
เอ็ดงานเหรอ
อืม มันก็ตัดไม้มันก็เผาถ่านมันก็
โอ้
หลานๆมากินข้าวแอมเดอร์มาเนี่ย อยู่กับน้องผัดกับปลาทอบค่ะ มาเด้อมากินนำกันเด้อบ่ให้เห็นหน้าหรอกให้เห็นแต่ผ้าขาวนี่ก็พอเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บ
พักคุณสอง
เอาเลยกินเลย
ค่ะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สั่งแค่เบิ้งนะกันว่าเขาสอนนะกินเป็นแต่
ค่ะขอบคุณค่ะ